อันนี้คือแคน 9 บ่แม่นแคน 8 แคน 9 นี่ 18 ลูกเลย บ่แม่น 16 เอาฟังเสียงดู แคน 9 นี่ ลายยาวใหญ่ก็มีคู่ ทั้งยาวน้อยก็มีคู่กันเด้ นี่ยาวน้อย ยาวน้อยมีคู่กัน
แสดงคักปานนี้
ทั้ง